สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง 12 Gauge เนาะ
เราวันนี้เราอยู่กันที่สนามยิงปืนบางบัวทองนะฮะเราอยู่กับพี่นุอีกแล้วนะครับ
อ่าบางบัวทอง อ่า
พี่นุครับ วันนี้เราจะมายิงปืนอะไรกันครับ
โอ้วันนี้เราเอาเจ้า Smith and Wesson 6 นิ้ว
อ่า
686 Competitor มาให้ผู้ชมได้ลองดูนะครับ
โอเคครับ
ตัวปืนกระบอกนี้ความพิเศษของมันคือมัน custom มาจากโรงงานเลยนะครับ ซึ่งมีความหนักมากนะครับ เคยชั่งน้ำหนักปืนกระบอกนี้เกือบเกือบเกือบสองโลเลยนะ
ใช่ระหว่างปืนลูกโม่
อ่า
กับปืนทั่วไปพวกก๊อกพวกอะไรเงี้ยพี่นุส่วนตัวชอบกระบอกไหน
อืมถ้าถ้าในเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยพี่เป็นคนที่ชอบปืนระบบ automatic มากกว่า แต่ว่าทีเนี้ยคือพอดีอ่ะเอ่อมีคนเอาลูกโม่มาให้ลองรีวิวแล้วลองยิงก็คือกระบอกนี้แหละนะก็ขอบพระคุณพี่ที่เอาปืนมาให้ลองด้วยนะครับ
อ่า ครับ พี่นุเขาพูดเหมือนคนให้เอาแบบสินค้าพวกครีมมาให้รีวิวอะไรเงี้ยจริงๆมันคือปืนเพราะว่าช่องเราเป็นช่องเกี่ยวกับปืน
เออ เออ อ่ะใช่แล้วแล้วทีเนี้ยคือพอมาลองลูกโม่เนี่ยเฮ้ยมันมันคลาสสิกนะ
อ่า
มันเสน่ห์อ่ะต้องต้องบอกว่ากลไกการทำงานของลูกโม่เนี่ยมันเป็นระบบ
ครับ
double single ถูกปะ double single หมายความว่าอะไร คือเราสามารถเหนี่ยวระบบ double double action ได้ ก็คืออันนี้ปืนเคลียร์นะครับปืนเคลียร์นะฮะเราสามารถไม่ต้องไม่ต้องทำเลยเลย คือพูดง่ายๆว่าถ้าคนไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องปืนเนี่ยอย่างเช่นแม่พี่อย่างเงี้ยเขาเฝ้าบ้านใช่ปะผู้หญิงอายุต้องโหห้าสิบหกสิบแล้ว
ยกสายได้เลย
คือโหลดลูกไว้ไม่ต้องทำอะไร ก็เนี่ยไม่ต้องง้างนกอะไรเลย ก็เหนี่ยว double เลยเนี่ยเหนี่ยวไป เห็นปะมันเหนี่ยว
อ่ามันจะไม่ไม่เหมือนคาวบอยที่แบบง้างนกปุ๊บ
double เลย อ๋อไม่ต้องง้างก็เหนี่ยว
ง้างใหม่
double ได้ทีเนี้ยแต่ไกมันทำมาแล้วอะตั้งแต่โรงงานเลยอะทีเนี้ยประเด็นคืออะไร
อ่าครับ
ถ้าสมมุติว่าเอ่อลูกมันแจมหรือลูกลูกมันด้าน สับไม่แตก
อ่ะ ลูกแจมคืออะไรครับ
ลูกแจมคืออะสมมุติว่า primer ตัวเนี้ยอะมัน primer ก็คือตัวตัวตัวแก๊ปเนี่ยนะฮะบางทีเราสับไปใช่ไหมมันด้านบ้างอะไรบ้างถูกไหมปรากฏว่าลูกโม่เนี่ยปกปกติอะถ้าเป็นปืนสั้นทำไงเบสทำไง
ถ้ามันแจมแล้วก็ถอดแม็กออกแล้วก็ดึงสไลด์กลับมาให้ลูกมัน
เออ อ่ะถูกใช่ป่ะบางทีมันต้อง
ถีบออกอ่า
rack สไลด์อะไรอย่างงี้ถูกป่ะโม่มันไม่ต้องไงโม่มันก็เหนี่ยวโม่มันก็หมุนต่อเรื่อยๆเห็นป่ะกลไกกลไกการทำงานมันเป็นแบบเนี้ยซึ่งอันเนี้ยพี่ชอบในความคลาสสิกมัน
อ่าแหลกแหลกกลับ อ่า อ่าก็คือ
นะฮะแล้วจากนั้นเนี่ยถ้าอ่าโม่เนี่ยต้องบอกว่าตัวตัว 686 Competitor เนี่ยมันเป็นราชาแห่งความแม่นเลยอะเขาบอกงี้
ตัวนี้ครับราชา
เออเขาบอกงี้เลย ตัวเนี้ยเป็นราชาแห่งความแม่นเลยลำกล้อง 6 นิ้วลำกล้อง 6 นิ้วนะครับโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นปืนสั้นเราจะวัดตั้งแต่รังเพลิงจนถึงปลายกระบอกแต่ว่า
อ่า หลังเพลิงคือตรงนี้
รังเพลิงคือตรงนี้
อ่า ไปกระบอกตรงนี้
ไฟออกคือตรงนี้แต่ว่าลูกโม่เนี่ยเราต้องเราต้องเข้าใจว่าลูกโม่เนี่ยมันวัดตั้งแต่ตรงตรงปลายโม่ถึงปลายลำกล้องนะ
อ่านี่คือความยาวของนิ้ว อ่า
อ่าเวลาวัดความยาวนะครับซึ่งซึ่งความยาวของโม่เนี่ยต้องบอกว่ามันยิ่งมีความยาวมากเนี่ยยิ่งเรายิงในระยะบั้น X ที่แบบไกล 10 เมตร 15 เมตร20 เมตรเนี่ย
ครับ
โหราชาความแม่นเลยกระบอกนี้ วันนี้เราก็เลยมีเกมมาท้าน้องว่ะ
อ่า เอาอีกแล้วเกมอีกแล้ว
แข่งกัน เออ วันนี้เราต้องแข่งกันหน่อย เดี๋ยวเราจะมีกติกาก็คือ
ผมฝากอะไรได้ปะ
อะไร
เจ๊เฟิร์นอ่ะ
ทำไม
อย่าตอกย้ำน้องได้ปะ
เออ
ถ้าแข่งแล้วแพ้อ่ะ
โอ้ยอยู่แล้ว
เออ
วันนี้เราเลยมาดวลกับน้องว่าเดี๋ยวเราจะแข่งกัน
ครับ
2 ชุด ชุดแรกเรายิง 5 นัดก่อน อ่า50 แต้ม นัดที่2ไอยชุดที่ 2 อีก 50 แต้ม ใครได้แต้มเยอะสุดก็คือบวกกันเป็นร้อยร้อยแต้มเนาะ ใครได้แต้มเยอะสุดชนะ ใครแพ้ทำอะไรดีวะ
ล้างปืน
โอเค สูตรเดิมดีมากน้อง
ล้างปืน อ่ะ ตอนนี้อยากให้ทุกคนเห็นขนาดปืนกับมือพี่นุ อ่ะ
อ่าดูนะครับ
ดู อ่ะ
นี่ตัวนี้ใหญ่มากนะฮะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ใช่ ใช่
อ่ะเดี๋ยวใครเริ่มยิง น้องเริ่มยิงก่อน
น้องอีกแล้
เออ จัดไปเลยนะเรา
ว แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะแบบเฮ้ยทำไมพี่นุชอบตอกย้ำน้องจังอะ
เขาบอกว่า เฟิร์นเฟิร์นเขาบอกว่าปืนกระบอกเนี้ยเป็นราชาแห่งความอะไรนะ
ความแม่น
ความแม่น เดี๋ยวมึงดูน้องกูยิง
กูว่าไม่ตรงเป้านะ
เฮ้ยอย่าดูถูกน้องฝึกฝึกบ่อยมากยิงนี่ยิงปืนมาสองปีนะครับผม
ครับ
แม่นอะไรบ้าง
นี่น้อง น้องผมนี่ยิงปืนเดี๋ยวมาลองมาดูกันก่อนเดี๋ยวเฮียว่าได้
ยิง ยิงปืนไม่เคยแม่นแต่ล้างปืนเก่งมาก
เออล้างอยู่นั่นแหละแม่งชีวิตมีแต่ล้างปืน
มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
อ่า
ขนาดไหน
เต็มร้อย
เอานึกว่าเต็มล้าน
อ่า โอเค จัดเลยน้อง โหลดกระสุนห้าห้า
โอเคครับ วิธีการปลด magazine จะไม่เหมือน
ปลด magazine magazine ตรงไหน
อ่าปืนทั่วไปเอ้ยไม่ใช่ magazine ปลดโม่อ่า
ปลดโม่
ดันไปข้างหน้านะครับ ดันตรงนี้ไปข้างหน้า แล้วก็ผลักออกมา เห็นไหมมันจะอยู่ลักษณะนี้ถ้าให้เท่หน่อยก็ต้องหมุน
โอเค ใส่ไปห้านัด เออ ใส่ไปห้านัด มึงใส่ไปห้านัด มึงอย่าลีลาห้านัด
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าวหก
โม่มันหก แค่โหลดแม่งก็รู้แล้ว พร้อมแล้วยิงเลย อ่า วันนี้เดี๋ยวเราจะมีสาวสวยเรานะครับ คอยจับเวลาด้วยสองกี่นาทีครับ กี่นาที
สองชั่วโมงสำหรับเบส
สองชั่วโมงมันก็ยิงไม่เข้า
สองนาทีสอง
เรามีเวลาอยู่สองนาทีนะจ๊ะท่านผู้ชม อ่า พร้อมแล้วนะเริ่มใจเย็นสองนาทีนะเว้ย
เริ่ม
เฮ้ย เอาเรื่องวันนัดแรกเว้ย เอ้ยเอ้ยด้านเว้ยนัดสองพักก่อนพักก่อนพักก่อน
ด้านหนึ่งนัด
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปลี่ยนให้ เฮ้ย ได้ว่ะ มันได้ว่ะ อ่ะ เปลี่ยนโอเคใส่ไปหนึ่งนัด เออ มันด้าน มันสับไม่ค่อยแตก เวลาเหลือเวลาอีกหนึ่งนาที หมุนโม่ผิดกว่าจะสับอีกนาน ขวาขวาขวา เออ นั่นแหละ โอเค ไปเลย
ชิวๆครับอีกหนึ่งนาที
ด้านอีกแล้ว หมุนมาสับอีกรอบหนึ่งหมุนมาสับอีกรอบหนึ่งเออ เฮ้ยทำไมมันด้านบ่อยอย่างวะ ด้านอีกแล้ว
เป้านี้ห้อยตะกรุดอะไรปะเนี่ย
เหนียว
หกวิหกวิ
สับไม่แตกเลย
ไปเร็วไปเร็ว อย่ามัวแต่พูด เฮ้ย ไม่ด้านวะ เฮ้ย โอเค อ่ะ unload เคลียร์ลูก อ่ะ วางปืน ปั๊บ มาดู มาดูผลประกอบการกันก่อน ของน้องมันอ่ะอ่ะ แกะเป้าห้านัด หายไปไหนนัดนึงอะ
หายไปไหนหนึ่ง
เฮ้ยหนึ่งมิดเหรอ
หาย
อ่ะเอาไป นี่รอบแรก
ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับคนที่ไม่เคยโนะครับ
ไม่ธรรมดา ไม่เคยยิงโม่บ้านมึงสีมึงก็เคยยิงมาแล้วรอบหนึ่งแต่กระสุนตัดคมมากสวยมาก ได้กี่แต้มนะอันเนี้ย
สวย
สามห้า
สามห้าแต้มเหรอ อีกรอบสองรอบสองน้องมีโอกาสแก้มืออีกรอบหนึ่งต่อไปพี่ยิงนะ
ใช่ครับ
มันจะขิงอะไรได้
โอเค
มันพูดไม่ออกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่นุผมสอนมากับมือ เดี๋ยวดูกันว่าจะเข้าผมหรือเปล่า
เก่งเหลือเกิน กูก็ไม่ยิงมานานแล้วนะเนี่ย
อะไรเก่งอะไรเก่ง
ขิงเก่งเหลือเกินโม้เก่ง
โห ปากเก่ง
ปากเก่งแต่ใส่ขอใส่ไปหกลูกนะ แต่ยิงห้าเพราะว่าดูว่ามันด้าน
พี่นุพร้อมยังพี่
พร้อม
ถ้าพี่ยิงได้น้อยกว่าผมพี่ล้างปืนนะอืม
จับเวลา เดี๋ยว อย่าโม้แต่โม้
เนี่ย
มึงเตรียมสบู่ไว้เลยวันเนี้ย โอเค เรียบร้อยครับห้านัดนะ ครับ
Unload and show clear
ต้องบอกว่านุ่มมาก recoil เพราะว่าด้วยน้ำหนักปืนที่มันเยอะ ก็เลยผมรู้สึกว่ามันนุ่มมาก เดี๋ยวไปดูผลประกอบการกันในระยะ 10 เมตร
ไม่ต้องนับ
อ่าหลุดไปสอง
หลุด
ไม่ต้องนับเลย
หลุด
โอ
ดูกลุ่มครับคุณผู้ชมดูกลุ่มครับผม
้
กลุ่มโหดมาก ต้องบอกว่า
ยอดสุดยอด
นี่ระยะ 10 เมตรนะ
เบสไม่ต้องแข่งแล้ว
อันนี้คือยิงไปกี่นาทีเมื่อกี้ ยิงไปกี่วิ
โอ้ไม่ถึงนาทีนะซ้ำไม่รู้จำไม่ได้ไม่ได้มอง
ยิงไม่ถึงนาทีนะอันนี้คือแบบก็คือขึ้นศูนย์แล้วยิงขึ้นศูนย์แล้วยิงเลยนะโหโหดมาก เนี่ย ปืนที่ custom แล้วก็เป็นปืนที่ make sure ว่ามีความแม่นยำสูงมาก
อ้าว เกมนี้มีคนโกงเปล่า
โกงอะไรวะ
ยิงไปห้านัดทำไมมาหกรู
ทำไม ไหนหกรู้ไม่ใช่ นี่แม็ก โอ้โหอะไรวะ ไหนลองไปเทียบกับกลุ่มแกดิ
เป็นพี่ที่ไม่กล้าเที่ยว
พี่ถามผมหรือยังว่าผมอายหรือเปล่าเนี่ย
ไหนดูดิ เฮ้ย แต่น้องไม่ได้แย่นะ เพราะว่าอะไรหายไปนัดหนึ่งเลยอะแย่
แย่แย่ไหมนะ
คือ
พลังบวกเชิงลบปะ
คือเอาตรงๆนะ ปืนอะคือพอขึ้นศูนย์ปุ๊บเนี่ยมันควรจะอยู่ในนี้แล้ว แต่ว่ามึงหายไปไหนวะนัดหนึ่งเนี่ยประเด็นอะเออแต่มันไม่ได้ซ้อนรูนะ เพราะถ้าซ้อนรูมันจะเป็นอย่างนี้
แต่สอง
เห็นปะเนี่ยถ้าซ้อนรูมันจะเป็นอย่างนี้ เออมันจะแหว่งแหว่ง
หรือว่ามันร้อยรูรูเดิมหรือเปล่า
โอ้โหเป็นไปไม่ได้น้อง
เทียบเนาะ
อ่ะเจเฟิร์นเขียนคะแนนดิ
ไม่ค่อยอยากคิดเลยอะ
เราคุยกันป่าว่าล้างกี่กระบอก
ทั้งหมดที่มี
ใช่ดีนะ
ทั้งหมด
มันโชคดีที่ผมไม่ได้จำไม่ได้ fix ว่าล้างกี่กระบอก จริงๆแล้วมันคือแค่กระบอกเดียวแค่นั้นแหละครับทุกคน
อ๋อก็บอกเดียว
ห้ากับห้าสิบโอ้โห
มาอีกรอบนึงไม่น้องมีโอกาสแก้ตัว
เอามาเนี่ยเอามาเนี่ย
อีกรอบนึงพี่อาจจะยิงไม่ไม่แม่นก็ได้ว่ะ
เอามาเนี่ย
มันมันอาจจะพลาดก็ได้
รอบนี้มันเรียกว่า
เข้าใจไหม
ไม่จะอ่อยให้น้อง
การ warm เครื่อง
เออมึงใส่มึงใส่ไปเลยหกนัดนะมาให้น้องให้มันโหลดใหม่
เออ ขิงใครก็ได้ที่ไม่ใช่ครูไม่ใช่ครูที่สอนเราจำไว้
เอาไหนบอกว่าสอนกูนี่ เออใส่ไปหกอ่ะเดี๋ยวรอเวลาเริ่ม timer ให้หน่อยฮะ เริ่มทำไมไม่เหนียวซิงเกิลวะเหนียว double ทำไม เฮ้ยมีเวลา มีเวลา เออ เออ ครบยัง กี่นัดแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ย รอบนี้มันทำดีว่ะ
ทำดีทำดี
เออ
ไม่คือคอนเทนต์วันนี้ที่ถ่ายไม่ได้ถ่ายมาโชว์ยิงปืนนะ
แล้วต่อเร็ว เออ
ถ่ายมาขิงน้อง
<laughs> ไม่ใช่ขิง ก็บอกแล้วว่าคอนเทนต์วันเนี้ยมันคือการทด
อุ้ย อันนี้เกือบเกือบเกือบเฉียดเป้านะ
ไหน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 
แต่ว่าไม่เฉียดนะเนี่ยเบสพี่ให้ไม่ได้นะเนี่ย
ไม่โดน ไม่ให้อะฮะเก้า
ดูดิ พี่เอาเวอร์เนียมาวัดแล้วไม่ได้จริงๆน้อง
เก้าจริง ๆ อันเนี้ย
อย่ามึงอย่าเอานิ้วจุดลงไป
เอออย่าอย่าอย่าควรครับ อันนี้โกงนะเนี่ย
เก้าสามยี่สิบเจ็ด
คือวันเนี้ยคอนเทนต์อ่ะมันเป็นคอนเทนต์อะไรวะ มันเป็นคอนเทนต์ทดสอบประสิทธิภาพปืนที่แม่นยำถูกไหม
ใช่
ไม่ได้มีการขิงอะไรเลยวันเนี้ย
ไม่วันนี้เราไม่ได้ยิงเอาแม่น
เออ
เรายิงให้มันอยู่ในโซนพอ
โอ้เราไม่ได้ใช้ปืนป้องกันตัวจ้า อันนี้เราเป็นปืนปั้น X จ้า เราคุณต้องปั้น X แล้ว
ที่อื่นให้กำลังใจกันตลอด แต่ที่ไม่ใช่ที่เราแน่ๆประเด็น
มา เอ้ย
เราพลังบวกเชิงลบทำให้มีกำลังใจในการทำงาน
ครับ
เอา
ลบจนติดลบแล้วตอนเนี้ย
ใช่ไหม
ก็บอกแล้วว่า คือเราต้องมาดูว่าปืนมันแม่นจริงหรือเปล่า
อ่า
อ่า หรือหรือว่ามันเป็นที่คนกันแน่ หรือว่าเป็นที่ปืน
ถ้ายิงไม่เข้าเป้าก็โทษปืนไว้ก่อน
อ่าถูก
ใจเย็นๆพี่ไม่ต้องรีบ
ไม่ได้รีบสามสิบวิ่งเหรอ เออ ก็ขึ้นปืนเห็นศูนย์ยิงเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันเล็งนานมันหนัก
นี่ พูดเหมือนลูกซองอะ
ปืนมันหนัก เออ โอ้โห
โอ้โห
ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้ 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 อันนี้มือสั่นไปนิดนึง
โอ้โห สวยมาก
มือสั่นไปนิดนึง
ก็ห้าสิบนะคะ
อืมมา
อันนี้ก็ห้า
แคะก่อน แคะก่อน แคะแคะแคะ
อันนี้ก็ห้าสิบ
เป็นไงผลประกอบการฉัน เฮ้ย
มาตรฐานไม่ตก
มาฐานมาฐาน
มาตรฐานไม่ตก
โหแต่ว่าไม่ได้ยิงนานอยู่ บอกว่าลูกโม่เนี่ยไม่ค่อยได้ยิงหรอก แล้วก็โหมันมันมันนุ่มนะอะถ้าพูดถึงรีวิวโดยรวมที่เอามาสรุปกันหน่อย
แต่ว่ามันนุ่มกว่าเก้าพวกเก้ามม
อ่าสรุป
มันก็มันก็นุ่มกว่าเยอะเลย
อะมันนุ่มกว่าอยู่แล้วน้องใช่ป่ะ
ใช่เพราะว่าด้วยความที่มันมันหนักเนาะตัวปืนมันหนัก
อะ weight หนึ่ง weight สองเลยคือสไลด์มันไม่มี
อ่ามันไม่มีการ
ถูกป่ะ มันไม่มีการถอยหลังของสไลด์
อ่าไม่มีแรง recoil
อะถูกมันมันมันแทบไม่มีแรง
อ่าไม่มีแรง recoil
recoil เลยก็ว่าได้ แต่ว่าประเด็นคือเราเรายิงปั้น
ใช่
X อะเราไม่จำเป็นต้องซีเรียสเรื่อง recoil อยู่แล้ว แต่ถ้าพูดถึงว่าอะความแม่นอะในในในปืนตัว Smith and Wesson ในลำกล้องที่ 6 นิ้วอะรับรองได้เลยว่ามันเนี่ยมันเห็นกันชัดเจนอยู่แล้วอะอันนี้มันที่น้องไม่แม่นนี่มันไม่ได้เป็นที่ปืนนะ <laughs> ต้องต้องยอมว่า
พี่ให้กำลังใจน้องหน่อยก็ได้
เอาเหรอเป็นที่ตัวตัวตัวมึงเองเปล่าวะ
แต่ยิงดียิงดี
อ่าใช่อ่าเป็นที่ผมเอง ปืนเขาดีอยู่แล้ว
เออ
ครูที่สอนดีอยู่แล้วอ่า
เออ นี่แหละ ก็อย่างที่บอกว่ามันระบบไกอะไรเงี้ยมันทำมาดีค่อนข้างดีเลยเนาะไกเบานะเอาจริงๆ
ครับ ใช่ไกลเบาแต่ข้อเสียอย่างเดียวคือน้ำหนักปืนที่หนักมาก
เออ เอ้าแต่แกอย่าลืมนะ ถ้าถ้ามันไม่หนักมันก็เตะ
นัดเดียวนัดเดียวล้มเลย
เฝ้าบ้านนี่คือล้มเลยแต่ถ้าถ้าถ้าแกอาจจะหลายนัดหน่อย <laughs> อาจจะไม่โดน
โอ้โหแรงเกิน
เออ อันเนี้ยต้องต้องบอกว่าโหดจริงๆ เฮ้ยเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองมายิงกระสุน 357 ดู 357 แมกนัมไง
อ่าอันนี้คือ
38
ข้อแตกต่างคืออะไรครับ
แตกต่างคือดินขับ size sizing เหมือนกันทุกอย่างเลย
อ่า ยินครับ
เห็นปะดินขับ
และคำว่าแมกนัมต่อท้ายเนี่ย
อ๋อลืมพูด
หมายถึงว่าอำนาจทำลายล้างหรืออะไรยังไงมันต่างกันไหม
โอเค อะต้องต้องบอกงี้ว่าถ้าถ้ากระสุนโดยทั่วไปอะอย่าง 9 มม
อ่ะเทียบให้ดูชัดเลยนะครับ
อย่างเงี้ยคือ ที่ที่ไม่มีนามสกุลเนี่ยนะฮะคือมันก็เป็นคือความแรงก็ปกติ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีนามสกุลเข้ามาเกี่ยว อย่างเช่นบวก P อย่างเงี้ยบวก P แปลว่า plus power แสดงว่ากระสุนบวก P เนี่ยมันจะมีอำนาจแรงขึ้นแรงอ่าแรงที่สูงขึ้น เหมือนกระสุนเนี่ยแมกนัมเนี่ยคำว่าแมกนัมต่อท้ายเหมือนอะ22 LR กับ 22 Mac อะ22แมกนัมเห็นไหมครับ22แมกนัมเนี่ยมีมีลูกที่ยาวกว่า แล้วก็มีอ่าแรงที่เยอะกว่า ถูกไหมอย่างตัวอ่า357แมกนัมเนี่ยต้องบอกว่าโอ้แล้วยิ่งเป็น jacket hollow point นะเป็นหัวรูเนี่ยไอ้น้องเอ้ยพี่ไม่ต้องบอกเลยว่า ยิงทีเดียวเนี่ยคือถ้าโดนอวัยวะ หรือโดนศีรษะโดนหัวเนี่ยนะแตงโมเลยแตงโมดีๆเลยกระกระจายเลยเนาะมันอำนาจความแรงเนี่ยถ้าเทียบกับ
ระเบิดแตงโมเลย
9 มม เองดูความความอลังการกับกระสุน 9 มม นะ อันนี้คือกระสุน 9 มม ทั่วไป กับกระสุน เห็นไหมสามห้าเจ็ด Magnum คือจริงๆ sizing อะมันมันแทบจะเหมือนกัน
ครึ่งต่อครึ่งเลยนะพี่
ใช่แต่ว่าแรงขับของดินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างค่อนข้างเยอะกว่ามากเนาะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองยิงดูแล้วแล้วจะรู้ว่าอำนาจมันเป็นยังไง
อีกอย่างหนึ่งคำถามหนึ่งอันนี้
เออ
คือหัวกระสุน
อ่า
อ่าทองแดงหัวกระสุน
อ่า
แล้วตัวนี้หัวกระสุนคืออะไร
อ่าอ่าเนี่ยคือกระสุนหน้าตัดมันออกแบบมาสำหรับการยิงเพื่อการกีฬา เราเอามาไว้ปั้นเอ็กโดยเฉพาะเลย
ถ้ายิงคนตายไหมครับ
ตัวนี้นะ ถามว่ายิงคนตายไหมคือตะกั่วกับผิวหนังอะยังไงอะตะกั่วก็แข็งกว่าผิวเราอยู่แล้ว ซึ่งเรายิงในระยะที่แบบมันมีอำนาจของกระสุนเนี่ยอยู่เนี่ยยังไงก็ไม่เหลืออยู่แล้ว คือกระสุนนะขึ้นชื่อว่าเป็นกระสุนยังไงก็ตายอยู่แล้ว
อ่า ครับ
นึกออกไหมกระสุนซ้อม
งั้นแสดงว่า
ตัวพวก L L R N พวกเนี้ยกระสุนกระสุนหัวที่เป็นเป็นตะกั่วอย่างเงี้ยลูกซ้อม9มมใช่ไหมมันแข็งกว่าร่างกายเราอยู่แล้ว ร่างกายเรานี่กดเข้าไปก็บุ๋มแล้วเห็นไหมดังนั้นน่ะ
แล้วอย่างพวกที่สักอะของขึ้น
โอ้ยไม่ไม่เหลือสักคนอยู่แล้วนะตายแน่นอนนะ
นัดนี้นัดเดียวเอาอยู่
อันเนี้ยคือถ้าถ้าโดน
สักอะไรมาก็เหอะ ถ้าโดน
ต้องโดนด้วยมึงยิงโดนหรือเปล่า อันนี้กูไม่รู้
แรงมากคำนี้แรงมาก คลาสสิกมาก
ได้อยู่
เออ
โอ้ยอย่ายัดหูมันไม่ได้นี่ไอ้
อ๋อ มันไม่นุ่ม
นัดแรกผ่านไป
แรงไหม
ใจเต้นตึบๆเลย
แรงไหม
แรงมาก แรง recoil แรงมาก
ง้างง้าง โอ้โหสะเทือนเคลียร์เคลียร์ลูกอะ
ไปแล้วครับสองนัดกล้องซูมไปที่เพจหน่อย เรามันก็แม่นอยู่มันไม่ได้ผิดที่เราเมื่อกี้มันผิดที่เป้า
เห็นอยู่
เป้ามันหลบ
ง่าก็อ้างไปเรื่อยสรุปเป็นไงสามห้าเจ็ดแมกนัม
ส่วนตัวชอบอันนี้มากกว่าครับที่บอกว่าพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นเจ๊เฟิร์นเนี่ยคนนี้คนนี้ดูไว้ดูไว้เจ๊หันหน้ามาให้หน่อย
อย่ายุ่งกับกู
เร็วๆแต่งหน้ามาแล้วหันหน้ามาหน่อยเร็ว
ก็คืองานข้างในนี้ได้เลยใช่ปะ
เออง้างซิงเกิลได้เลย
ระวังระวังนะมันมันลั่นลั่นง่ายมาก
นั่นแหละ อีกอีกนัดหนึ่งนะมึงใส่ไปกี่นัด
สองนัด
สองนัดเฮีย
เฮ้ย
ง้างซิงเกิลง้างซิงเกิล
ไม่ธรรมดา
เอ้ยเคลียร์ลูกเคลียร์ลูก
เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนคนเนี้ย
เป็นไงนุ่มปะ
เออ ชอบเลย
เออเห็นปะยิงง่าย
ชอบแล้ว
โอเค เป็นไงเบส พอได้ลอง Smith and Wesson 357 Magnum รู้สึกไงบ้าง
ส่วนตัวชอบชอบแมกนัม
เป็นปืนที่เป็นไง
เป็นปืนที่ถ้าส่วนตัวนะ ถ้าให้เลือกเฝ้าบ้านก็เอาเฝ้าเหมือนกันนะ
อืม เออ เออ
อย่างแรกยิงง่ายอย่างสองก็คือ ถ้าสามห้าเจ็ดนี่เอาอยู่นัดเดียวอ่าอย่างในข่าวบางข่าวเราเห็นเนาะเก้ามมใส่ไปสี่ห้านัดนี่คือไม่ล้มนะ
อืม อืม
จริงๆ อาจจะหลายหลายปัจจัยด้วยอ่า
อืมอ่าถ้าในในมุมมองของนักกีฬานะปืนปืนทุกกระบอกเนี่ยที่ที่พี่มีอะอะยกเว้นกระบอกเนี้ยต้องบอกอย่างนี้ว่าพี่พี่มองว่าปืนกระบอกเนี้ยอะมันมันไม่ได้เหมาะในการ carry อะไรเลย
อ่า
คือมันเป็นปืนที่แม่นมากในวงการกีฬาคือต้องยอมรับเลยว่าเป็นปืนที่โอ้โหน่าจะเรียกว่า high-end ของในวงการปั้นเอ็กเลยอะ
ตัวนี้เลยนะครับ
เออเป็นพี่ว่าเป็นปืนในฝันของพี่แล้วก็เป็นปืนหลาย ๆ คนที่ที่ชอบเลยคือโดยส่วนตัวพี่ไม่ค่อยปั้น X นะแต่เรียกว่าอ่าสามห้าเจ็ดตัวหกแปดหกเนี่ยแอร์ Competitor เนี่ยต้องยอมรับว่าปืนกระบอกเนี้ยเป็นปืนที่ โหพี่ชอบเหมือนกัน
อันนี้คือสุดแล้ว
ต้องต้องให้คะแนน
ตัวนี้สุดแล้ว
พี่ว่าสุดแล้วนะ พี่ว่าให้พี่ให้คะแนนสิบอะเออถ้าสิบเต็มสิบพี่ให้คะแนนสิบเลยอะก็คือดูจากกลุ่มที่พี่ยิงดิเห็นป่ะว่าแบบคือปืนอื่น9มมอะไรเงี้ยบางทีมันยังมันยังไม่ได้ไม่ได้ขนาดนี้
อ่า
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอะไรก็ว่าไปแต่ว่าโอ้พอพอมาจับตัวเนี้ยพี่รู้สึกมั่นใจมากอะทุกนัดที่พี่เหนียว
เฮ้ยพูดถึงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งกับตัวนี้
เออ
ถ้าให้ผมเทียบแรงนะ
อือฮึ
ผมให้มันอยู่ด้วยกันได้เลยนะ
อื
ความคลาสสิกอ่ะความความแม่น
อ่าความคลาสสิก อ่า
ความแม่นความนิ่ม
อ่า
อ่าผมว่าให้อยู่ใน rank เดียวกันได้เลย
เออ นั่นแหละ อันเนี้ยแต่แต่เนี้ยก็บอกบอกเลยว่า
อ่า
คือเป็นปืนที่น่าน่าน่าครอบครองมาก
อ่า
น่าน่าใช้มาก คือถ้ามีโอกาสอยากอยากให้ เนี่ยถ้าท่านผู้ชมเก็บเลยอะคือต้องเป็นปืนที่ดีมากจริง คือถ้าเรามีโอกาสได้ไปแข่งปั้นเอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามีปืนอะไรมารีวิวกันอีก แล้วก็เผื่อมีแข่งกันอีก ก็จะได้มีคนล้างปืนให้เนาะ
พูดถึงเรื่องล้างปืนแล้วกลับบ้านก่อนดีกว่าขออนุญาตครับ
เออได้ครับ เจอกันครับสวัสดีครับ
โอเคครับ เจอกันครับ ยิงปืนในสนามเท่านั้นนะครับ
ยิงปืนมากี่ปีแล้วเนี่ยฮะ
เราถ่ายฉันด้วย
เอาถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายด้วยเหรอ อันนี้คือเบื้องหลัง อันนี้ไม่เอา
ตัดตัดเข้า
ตัดเข้าอะไอ้มึงยิงปืนมาจริงปะเนี่ย มึงหมดกระสุนไปต้องหลายกล่องแล้วเนี่ย。